สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมวันนี้ก็มาในหัวข้อนะครับผม ว่าเมื่อสิบปีที่แล้วนะนกป่าอะไร ดังที่สุดนะครับผมก็เอามาฝากหนึ่งป่านะครับผม อ่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรู้จักกันหรือเปล่านะ อ่าป่านี้ที่ผมผมเอามานะเป็นป่าที่ดังมากนะเมื่อก่อนนะ ดังคือว่ารู้จักกันใน ในวงก็นะครับผมในวง ที่เขาเล่นนกนะ อ่าดังมากนะครับผมก็เคยมีคนบอกผมมานะครับผมว่าป่านี้นะ มันดังมานานแล้วนะครับผม อ่าดังคือมีชื่อเสียงนะครับผม คือมี คนแถวบ้านนะครับผมเขาก็ไปเอานกมาจากป่านี้นะ แล้วก็เอามาแข่งได้รางวัลกันเยอะนะก็เลยทำให้เป็นที่ฮือฮากันนะครับผม อืม ในรายการนับดอกนะครับผม เลยมีการซื้อนะมีเท่าไหร่ก็ก็เอาหมดนะถ้ามาจากป่านี้นะ อ่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆจะ เคยได้ยินกันหรือเปล่านะครับผม อ่าแต่ว่าก็ขอบคุณนะครับผมแหล่งข้อมูลนะ จากน้าท่านหนึ่งที่ให้มานะครับผมก็บอกว่า ไม่พูดไม่ได้นะป่านี้นะครับผมดังมากนะเมื่อสิบปีที่แล้ว ลองให้เพื่อนๆลองคิดกันดูนะว่าเพื่อนๆว่าป่าไหนนะ อ่าแต่เป็นป่าที่ดังเมื่อสิบปีเพื่อนๆลองคิดดูนะดังเมื่อสิบปีที่แล้ว ตอนนั้นยังมี นกกรงหัวจุกคนยังเล่นน้อยนะครับผม แต่ก็เยอะขึ้นมาเรื่อยๆตลอดนะครับผมมากนะ เออก็หวังว่าจะน่าจะได้ปลดล็อกในเร็วๆนี้นะก็เป็นข่าวดีนะถ้าปลดล็อกปลดล็อกนะครับผม สำหรับส่วนตัวผมก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าผมก็มีใบอนุญาตอยู่แล้วนะ แค่ผมจะเลี้ยงเกินห้าตัวผมก็ไม่มีปัญหาแล้วนะเพราะผมขอใบอนุญาตไว้แล้วนะครับผม อ่าแล้วก็มาเข้าเรื่องกันต่อนะป่านี้ดังเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับผม ทำไมถึงดังนะครับผมก็มีคนที่ว่าเขาไปซื้อมา อ่าแล้วก็เอามาเล่นนะครับผมแล้วนกมันเก่งนะครับผมแล้วมันเป็นอะไรที่เก่งทุกตัวนะ เอามาตัวหนึ่งเก่งตามไปเอาพี่เอาน้องเอาครอกเดียวมันมาก็เก่งหมด อ่าไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะรู้กันไหมนะครับผมว่าเป็นป่าไหนนะ อ่าแต่เขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องใจนะครับผม อ่าเอามาจากป่าไหนเพื่อนๆลองทายดู และ ขึ้นชื่อเรื่องใจนะต้อง คือใจต้องสู้ก่อนนะครับเลขมาอันดับเลขใจต้องสู้ก่อนนะครับผมแล้วก็ เพื่อนๆต้องลอง คิดดูนะถ้าว่ามันสู้ทุกตัวมันต้องดีด้วยสายเลือดจริงไหมครับผม อ่าสายเลือดต้องดี แต่ใบให้นะครับผมไม่ใช่นกบ้านเรานะครับผมไม่ใช่นกบ้านผมนะ เออไม่ใช่นกแถบใต้ที่ผมอยู่นะครับผมแต่ว่าเอามาจาก ป่าภาคกลางนะครับผมเพื่อนๆลองทายดูนะว่าเป็นป่าไหนนะครับผม คือก็บอกว่าสิบกว่าปีดังมาแล้วดังจนถึงปัจจุบันนะครับผมดังจนถึงตอนนี้นะ อืมเมื่อสิบปีที่แล้วดังใช่ไหมตอนนี้ก็ยังดังนะครับผม อ่าป่าที่ขึ้นชื่อเรื่องใจ แล้วก็ร้องเพลงเรียก สามพยางค์เพื่อนคิดดูว่าเพื่อนๆคิดดูว่าเพลงเรียกสามพยางค์ จะเป็นป่าไหน อ่าเก่งแน่นอนนะครับผมและตอนนี้ก็ถึงเวลาเฉลยเลยนะครับผม ป่านี้ก็คือ ป่าสวนผึ้งนะครับผม อืมดังเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วจนตอนนี้เขายังบอกว่า สวนผึ้งนี้นะครับผม ยังเป็นนกที่เก่งนะที่มาจากสวนผึ้งนี่นะ อ่าปัจจุบันก็บอกว่า เอาไม่ได้แล้วนะครับผมมันเป็นแหล่งอุทยานไปแล้วนะครับผม อืมก็มีพี่ท่านหนึ่งมาให้ข้อมูลไว้นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผม ที่ให้ผมได้มาเผยแพร่นะอยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆจะทายถูกกันหรือเปล่านะครับผมว่า นกป่าไหนผมก็บอกไปแล้วนะครับผมว่านกสวนผึ้ง อืมเพราะว่าใจมันดีนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เพลงเรียกมันร้องสามนะถ้าเพื่อนๆเอานกจากทางใต้ ทาง อีสาน ไปต่อนะเพื่อนๆก็ไม่ได้นะครับผมเพลงเรียก ต้องเอานกสวนผึ้งเหมือนกันไปต่อนะครับผมจึงจะได้นะ เพลงเรียกมันสามนะครับผมแต่มันไม่ได้เป็นเพลงนะ นกกรงหัวจุกร้องอะไรฟิกไฟลิกใช่ไหม แต่นี่มันร้อง มันร้องเพลงเรียกเพลงเรียกก็คือเพลงซ้ำนะครับผมซ้ำไม่เป็นสำนวนเพลงนั่นคือเพลงเรียกนะครับผม อ่าไม่เหมือนนกกรงหัวจุกภาคใต้นะนกกรงหัวจุกภาคใต้จะมีแค่ อ่าสองพยางค์ จริงไหม สองพยางค์ส่วนใหญ่นะครับผมถ้าเป็นนกทางใต้นะครับ อ่าแล้วนี้ก็เสริมข้อมูลไปนิดนึงนะแล้วก็เป็นป่าเป็นป่าที่ผมบอกว่าอะไรนะดังมาสิบปีที่แล้วใช่ไหมก็คือป่าสวนผึ้งนะ ก็คือเพื่อนๆลองไปสืบประวัตินะมันมีประวัติยาวนานมากนะครับผมป่านี้นะ มีราคาด้วยนะครับผม หาซื้อยากนะครับผมป่านี้นะ โอ้ทั้งเรื่องใจเรื่องหลายๆอย่างนะผมเลยยกให้ เป็นป่าดีป่าหนึ่งนะครับผมและก็ดังที่สุดในเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับผม จนมาปัจจุบันยังมีชื่อเสียงเลยนะครับผม ยังมีคนเอาไปก๊อปป่านี้เอามาก๊อปเสียงกันเยอะ อืม ไอคิวมันดีจับเพลงชนเพลงอะไร เยอะเก่ง เก่งมากนะครับผม บางคนนะตอนนี้เขาทำเหมือน story เลยนะครับผมเขาจะซื้อนกกรงหนึ่งหัวจุกหนึ่งตัวใช่ไหมเขาจะเลือกป่าเลือกถิ่นเลือกอะไรแบบนี้เลยนะ ก็ดีนะครับผมเมื่อก่อนนะ ตอนพ่อผมไปซื้อซื้อบ่อยๆนะ เรื่องป่านกเลยนะครับผม ไปซื้ออะไรนะไม่เคยศึกษาเรื่องป่าเรื่องอะไร เอาที่ชอบแล้วก็ซื้อเลยแล้วก็ซื้อเข้ามาเลยนะครับผม ก็ซื้อเข้ามาเลี้ยงนะอ่า เมื่อก่อนพ่อซื้อเป็นสิบนะครับผมไม่รู้สักป่าหนึ่งนะครับผมป่านี่มารู้ตอนหลังเลยนะครับผม อ่าก็เลยทำให้มี ที่มาของกรงสามใบนะ ที่อายุลูกกรงอ่ายี่สิบกว่าปีขึ้นนะสามลูกนะที่บ้านยังมีอยู่นะครับผมตอนนี้ ก็คือเล่นนานแล้วนะผมโตมาผมเกิดมาผมก็เห็นกรงนกกรงหัวจุกเห็นนก คือพ่อผมก็ซื้อไว้เยอะนะครับผม อ่าแล้วคนก็ก็มีคนมาขอซื้อเยอะนะแกก็ไม่ได้ขายนะครับผม อ่าส่วนใหญ่นะคือเลี้ยงไว้หิ้วไปร้านน้ำชาบ้างไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง ดิกใส่ของเพื่อนบ้าง เฝนเฝนใส่กัน อ่าโชตะบะนกอ่าเอามาโม้กันก็สนุกเลยนะครับผม <coughs> ในคลิปนี้นะครับผมผมก็มาทำคลิปนะนกที่ดังเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับผม และปัจจุบันก็ยังมีชื่อเสียงก็คือสวนผึ้งนั่นเองนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ ยังไงอยากมีไว้ในครอบครองมีได้เลยนะป่านี้นะ แต่ข้อสำคัญคือต้องเช็คให้ดีว่าจะได้จริงของเทไม่เทนะ ไอ้นี่ยากตรงนี้นะครับผม หาของเทยากนะครับผมเพื่อนๆลองคิดดูว่า ถ้าตอนนี้มันไม่มีแล้วมันต้องหาจากคน เมื่อก่อนที่เล่นอยู่ยังมีของจริงนะครับผม ไม่นั้นผมว่ามันจะเป็นนกผสมข้ามสายพันธุ์แบบอื่นไปแล้วนะ จะเป็นนกหลุดบ้างนกอะไรบ้างนะของไม่เจ ต้องหาคนที่เล่นเมื่อสมัยก่อนที่เขายังเพาะพันธุ์จนมาถึงปัจจุบัน ลองไปหาดูกันนะ และคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ